เอาละครับผมสวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย เป็นไดครับมื้อนี้ครับ มาพูดคุยทักทายกันคือเก่าแล้วนะครับผมจับหวยฮานอยเด้อ กะมื้อนี้ ก็มันเฉียดไปเฉียดมาอยู่นะครับผมกับ ฮานอยพิเศษเนาะ ฮานอยพิเศษหลุดไป เจ็ดห้าให้ให้สี่ เฮาให้เจ็ดสี่สี่เจ็ดเนาะมันก็เฉียดไปครับผม ปิ้วปิ้วไปเรื่อยเลย หวย แต่มันก็เข้าให้อยู่ได้ครับผมเนาะถ้าแม่น ผู้ใดลงตามอีกนะครับผม ก็ที่เฮ็ดมานี่ยังบ่ทันหลุดเลยเนาะถ้าถ้า ถ้าไผได้ เบิ่งคลิปตั้งแต่แรกๆนะครับผมอันคอมเมนต์ไว้ได้ได้เด้อครับว่ามันเข้าจักงวดแล้วนะครับผมก็บ่ได้นับเบิ่งเนาะ ก็ ยังบ่ทันหลุดเด้อครับมันก็เข้าอยู่เนาะอันเข้าฮานอยปกติกับ วี ไอ พี แต่ถ้าไผ พอมีกำไรแล้วก็ให้หยุดก่อนนะครับผมคือว่าหยุดนี่คือแบบว่าถ้าแม่นเฮาเข้าน้อยนึงแล้วก็หยุดแต่ถ้าไปต่อก็ ถ้าแม่นมันดวงดีมันก็โอเคอยู่แล้วครับผมเนาะเฮาก็ คำนวณตามสูตรของเฮานี่แหละครับผม ฟักทองลูกขยับก่อนอย่ามานั่งตรงนี้เอาเอาเอา อืมแป๊บนึงนะครับ แม่มันกวนเด้อ ก็ฝากฝากสนับสนุนช่องน้ำเด้อครับก็คือว่าแค่ แค่ให้เปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ให้อยู่เป็นกำลังใจกันก่อนเพราะว่าช่องเฮากับช่องน้อยๆเนาะครับ คนชมก็บ่ค่อยมีปานใดดอกครับผม ก็คือว่า ฝาก กำลังใจช่วงนี้แหละครับผมที่ว่าให้เปิดไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจกันก่อนครับ เฮาก็จะมีตัวเลขให้เบิ่งอยู่ครับแต่ว่าอย่าอย่าฝากฝากว่าอย่าเลื่อนเบิ่งได้บ่ครับประมาณนี้แหละครับผมฝากเป็นกำลังใจช่องน้ำเด้อครับ ฝากสนับสนุนช่องครับ ช่องเฮากันน้อยๆคนเบิ่งก็น้อยๆนะครับผม ก็อยากให้มีกำลังแรงใจเฮ็ดก็ ฝากข้อนี้ฝากไว้น้ำเด้อครับผม มา มาเบิ่งผลกันก่อนครับ มือมือนี้มื้อวานนี้เฮาลงไปก็คือว่าให้เด่นเป็นสี่รองเป็นแปดเนาะ เด่นเป็นสี่รองเป็นแปด จอสามตัวมันก็ ยังบ่ยังบ่ได้เลยนะครับผม พิเศษออกหยังบัดนี้พิเศษออก เก้าเจ็ดห้ากับสองเจ็ดคือว่าเจ็ดนี่มันมาอีกคือเก่าเนาะเมื่อวานนี่เฮาให้มันมาตัวเก่าของเฮาเลยเจ็ดห้าเฮาก็มีเมื่อวานนี่ครับเจ็ดสองสองเจ็ดเฮาก็มีให้เมื่อวานนี่มาตัวเดิมเลย ฮานอยพิเศษเนาะ ออกตัวเก่าหั่นล่ะครับ ส่วนฮานอยปกติ ออก ศูนย์สามเก้า กับห้าสี่ ห้าสี่เฮาให้เฮาเด่นเป็นสี่เฮาก็เจาะสี่ห้าห้าสี่อยู่เด้อครับถ้าซื้อเลขก็ต้องกลับนำเด้อครับผม ส่วนข้างบนออกศูนย์สามเก้านี่ก็เฉียดไปนะครับผมเฮาให้สี่เก้าเนาะมันจะเฉียดเฉียดนี่นะครับ อันพิเศษก็เฉียดอยู่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ไปออกเจ็ดห้าจังซี่นะครับ สามตัวกับว่าท่านได้แตกอยู่ ก็ต้องติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ มื้อนี้บ่แตกแล้วมื้ออื่นแตกแท้ประมาณนี้แหละครับผมเนาะ เลขเฮากับว่าท่านได้หลุดถ้าผู้ใดติดตามก็คอมเมนต์ไว้ให้ได้เด้อครับผมว่ามันเข้าจักงวดแล้วนะครับผม ก็เพิ่งได้กลับมาเฮ็ดนั่นแหละครับผม แต่เฮาก็ลงหวยลาวไว้ให้เลยเด้อครับ ค่ะผู้ผู้ใดท่านใด มันเห็นจิ้งจกเด้อขี้เกียจเด้อมันไปจับ หมด ผู้ใดท่านบ่ท่านใดแนวทางหวยลาวก็เฮาลงไว้ให้แล้วเด้อครับก็แนวทางเด้อครับผมเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะอันงวดที่แล้วเฮาก็เจาะบ่เข้าเนาะหวยลาวเนาะ ค่ะติดตามเบิ่งต่อไปครับผมก็มี ฮานอย วี ไอ พี เฮาเข้าอยู่เด้อครับผมบนรางเลย เข้าตัวแดงเลยว่าจะมันว่าจะบ่มาแล้วมันก็มาให้อยู่เด้อครับผมตัวแดงเก้าสี่สี่เก้านะครับผมกับเจ็ดสี่สี่เจ็ด ข้างบนออกแปดเจ็ดสี่นะ ก็หลุดไปเฮาให้เจ็ด เจ็ดเจ็ดสี่ ก็หลุดไปนะครับผมเกือบแล้วมันใกล้เกินใกล้เข้ามาแล้วนะครับผม ก็ ฝากให้กำลังใจนำเด้อครับผม มาเฮาก็จะมาคิดให้คือเก่าแล้วครับ มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นวันจันทร์เนาะ มื้ออื่นวันจันทร์วันที่แปด แปดมิถุนายนนะครับผม มีหวยลาวนำเด้อครับ มื้ออื่น มื้อนี้รอไปถึง วี ไอ พี เลยกว่าจะมาได้นะครับบนราง ฝากให้กำลังใจนำเด้อครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับผม มา แนวทางด้วยครับผม ได้แล้ว มืออื่น วันที่แปด วันจันทร์ที่แปดมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้เด่น เด่นเป็นหนึ่ง มืออื่นเฮ็ดได้หนึ่งกับ สอง เด่นเป็นหนึ่งร่องเป็นสองเด้อครับ ตัวแดงตัวเน้นก็จะเป็นหนึ่งหากับหนึ่งสี่นะครับ แล้วก็ตัวย่อยลงมากก็ให้หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เด่นเป็นสองก็จะมีสองสี่ สองเจ็ด สองห้า สองสาม สองสี่ สองเจ็ด สองห้า สองสาม แนวทางมืออื่นนะคะผม ก็ฝาก ฝาก สนับสนุนช่องโดยการบ่เลื่อนนะครับผม ก็เล็กๆน้อยๆนะครับผมเนาะ ผมต่างคนต่างให้กันนะครับผมนะ มี อันจิตใจที่ดีให้กันนะครับผม ฝากให้กำลังใจ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้เพื่อชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้ มีความสุขหลายๆ เฮงๆเรื่อยๆด้วยครับผม ทุกคนเลยครับ สาธุ